สวัสดีค่ะ เจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยกันแล้วนะคะพี่ๆนะ วันนี้นุ้ยมีรถเข้าไม่มาฝากกันนะคะรถเก๋งสี่ด้านนะคะเครื่องยนต์1,600นะคะตัว G ตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะในส่วนของ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G นะคะคันนี้เป็นปี 2019 นะคะพี่ๆมาพร้อมกับเลขไมล์30,000โลนะคะคันนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยนะคะได้สีบรอนซ์เงินนะคะสภาพสีสวยมากนะคะเป็นเครื่อง1,600นะคะบอดี้ภายในกว้างขวางนะคะเป็นในส่วนของเบาะนั่งนะสีเบจแล้วก็มีความกับสีดำตัดกันด้วยนะคะสภาพสวยดูดีมากคันนี้นะคะใครอยากได้ปีใหม่ไม่แสน30,000นะคะจัดคันนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูรายละเอียดนะคะสภาพภายนอกและก็ภายในกันเลยจ้านะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะก็มาพร้อมกับความแบบเดิมๆเลยอะนะมาพร้อมกับโฉมหน้าใหม่นะคะปี 2019 นะคะดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะติดตั้งไฟตัดหมอกด้วยกันนะคะรุ่นนี้นะคะกระจังหน้าสวยๆเลยนะคะอาจจะมีรอยน้ำฝนนะเพราะว่ามีฝนซาดนะคะของหน่วยสุราษฎร์ธานีนะฝนตกทุกวันเลยนะคะแล้วก็จอดแขนุ่นเนาะฝนซาดนิดนึงนะพี่น้องนะ ไม่ว่ากันนะอาจจะมี รอยฝนรอยไรนะนี่พี่ของพี่คนเช็ดรถเรานะคะก็มีการเช็ดล้างทำความสะอาดให้ทั้งวันเลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยคนออกรถไปลูกค้าได้รถสวยแน่นอนนะคะ สำหรับตัวซี่นะคะก็มาพร้อมกับความเดิมๆเลยนะคะเป็นซี่บรอนซ์เงินนะคะ ซี่บรอนซ์เงินสภาพสวยมากเลยนะคะพี่ สภาพเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะท่านใดที่อยากจะได้นะคะคันนี้นะคะเก๋งสี่ด้านเครื่อง1,600นะคะผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะคะเลขไมล์30,000โลคันนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยนะคะใครสนใจนะคะอย่ารอช้าเลยนะดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะนี่แล้วก็ในส่วนของตัวโลนะคะน้องเฟิร์นเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4โลแล้วนะคะคันนี้จะได้แม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะสภาพแม็กไหมยางไหมนะ ดอกยางหนาๆเน้นๆนะขับได้หลายปีแน่นอนนะคะเป็น10 ปีก็ยังขับได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดข้างๆนะคะบีบี มาพร้อมกับความไม่มากๆนะคะไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ รายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะคะเกรด A 5 ดาวทุกคันนะคะคันนี้ก็จะตกแต่งนะคะโครเมียมมาให้นะคะไม่มีสนิมเลยนะคะ ตกแต่งโครเมียมมาให้แบบเลยว่าลุกเล่นเข้าดีไซน์นะดูดีมากตัวจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ สภาพเบ้ามือจับนะคะไม่มีรอยขูดขีดเลยนะคะสภาพสวยเดิมมากนะคะ กระจกนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะแล้วก็จะมีสีดำตัดนะคะ ไฟเลี้ยวมองข้างให้เลี้ยวนะคะสำหรับคันนี้ นี่ รายละเอียดด้านข้างนะคะสีก็คือสวยดี สีสวยมากอ่ะขอกันให้ฟังเลยว่าสีแท้สีเดิมนะคะ เขาตกแต่งมาเหมือนสเกิร์ตให้อ่ะคันนี้นะสวยมาก ได้ชมน้ำไม่ด้วยนะคะ ปีใหม่ใหม่30,000นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาคันนี้นะคะ สีก็สวยใหม่ก็น้อย ปีก็ไม่นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะตกแต่งมาแบบสี two-tone สวยมากอ่ะก่อนจะไปดูเบาะเดี๋ยวน้องเฟิร์นขออนุญาตนะคะ ให้ดูในส่วนของคอนโซลที่แผงประตูกันหน่อยนะคะ สำหรับตัวแผงประตูนี่มีความแบบว่า มีความ creamy มีความหรูมีความดูดีอะนะคันนี้บอกเลยว่าไม่เทียบเท้ามือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คต่างๆนะคะพี่ สวยมากเลยอ่ะ นี่ เม็ดอาร์คนะคะ ตัวยงตัวย่างนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไม่มีเตะไม่มีหัก สภาพสวยกริบเลย ตัวยงตัวย่างไม่มีชำนิดไม่มีชำรุดเลยนะคะ สีเนียนกริบมาก คอนโซลนะคะสีเบจตัดกับตัวสีดำนะคะสีเบจตัดกับตัวสีดำบอกเลยว่ามีความเข้ากันดีนะคะคันนี้ตกแต่งมาสี two-tone แบบ คอนโซลหน้าหรือว่าจะเป็นแผงประตูนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ ตกแต่งสีมาคือแบบเข้ากันมากอะมีความหรูหรามีความทันสมัยนะคะ นี่ให้ดูแบบแวบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบจัดหนักจัดเต็มอีกทีหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้น้องเฟิร์นขอดูสภาพก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นยังไงบ้าง นี่หัวนงหัวน็อตนะคะรอยประจงประเจไม่มีรอยขั้นไม่มีรอยทอดเลยนะคะ สภาพเดิมโรงงานมาเลยนะคะพี่พี รายละเอียดโครงสร้างนะคะเพนเพจนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ นี่ สภาพดูดีมากนะคะ เม็ดอาร์คฮะ เป็นรางแล้วนะ เป็นรางแล้วแหละ เกดิโบอะไร ขออนุญาตดึงเม็ดอาร์คให้ลูกค้าดูกันหน่อยนะคะ บอกเลยว่าสวยเดิมจริงๆนะคะ แกะยากมากนะคะคันนี้พี่จ๋า สวยเดิมมากอะนะคะ ขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คให้ลูกค้าได้ชมกันหน่อยนะคะ มีความใหม่ความสวยแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ แข็งนิดนึงนะพี่นะ ขออภัยด้วยนะคะ ขออนุญาต นี่ โอ้โห เม็ดอาร์คสวยมาก โอ้โห นี่ เรียงสวยมากแม่นะ ดูได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คที่สวย เม็ดอาร์คที่ดีนะคะ ต้องไม่ตื้นเกินไปและไม่ลึกเกินไปแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสวยเดิมแท้มาก สภาพดูดีนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะพลิกคว่ำก็ไม่มีนะคะ น้ำท่วมไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันเลยว่าของเราสวยเดิมแท้100%นะคะ รถไม่สวยเราไม่ขายนะพี่นะ รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายนะคะ อยากได้รถสวยมาหาเราได้เลยนะพี่นะ รับจองออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ ใครสนใจนะคะ คันไหนก็รุ่นไหนสามารถแจ้งกันมาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวในส่วนของ option เดี๋ยวน้องเฟิร์นจะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของตรงนี้ขอให้ดูในส่วนของโครงสร้างรายละเอียดกันหน่อยนะคะ โครงสร้างรายละเอียดกันหน่อยนะคะพี่จ๋า นี่ แผงประตูนะคะ ก็มาพร้อมกับสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะพี่ ตัวยางนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีติเตียนเลยนะคะพี่ นี่สวยเดิมแท้มากนะคะคอนโซลสีเบจ ตัดกับสีดำนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ สวยมาก มีที่ล็อกเด็กให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ รายละเอียดโครงสร้างคือสวยมากอ่ะ นี่รอยประแจไม่มีรอยขันไม่มีรอยถอดเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆนะ สภาพดูดีนะคะ มาดึงเม็ดอาร์คกันให้ชมกันหน่อยนะจ๊ะ นักดึงยากมากแม่จ๋า นะคะ นี่ ชิปชิปชิป โอ้โหเม็ดอาร์คยังสวยมากนะคะ หัวใจหลักของรถมือสองก็คือเม็ดอาร์คนะคะพี่ๆนะ ต้องดูนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อรถมือสองนะคะ เม็ดอาร์คเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ เม็ดอาร์คที่สวยเม็ดอาร์คที่ดีนะคะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะพี่ต้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของเรารับประกันนะคะว่าสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ 100% นะจ๊ะ นี่ ในส่วนของบั้นท้ายนะคะ ก็มาพร้อมกับความเดิมนะคะ ไม่มีติดแก๊สนะพี่นะ ของเราทุกคันไม่มี remap ไม่มีติดแก๊สนะคะ สวยเดิมแท้ 100% นะคะ คันนี้นะคะ รายละเอียดนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ตกแต่งมาสวยมากค่ะรุ่นนี้ มีความเป็นแบบโครเมียมแบบสี ด้านๆอ่ะนะ ตัดกับตัวไฟด้านหลังโคตรดีเลยคันนี้นะคะ ใส่กลิ้งเลยนะ โลโก้นะคะโครเมียมไม่มีรอยสนิมนะคะ นี่ ตกแต่งดีไซน์มาดีอ่ะ คันนี้สวยมาก เนี่ยเปิดด้านหลังกันให้ดูสักนิดนึงนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะจ๊ะ เริ่มจากแผงประตูกันเลยนะคะพี่ๆขาคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนแผงประตูเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมานะคะ สภาพสวยเดิมกริบเลย นี่ สภาพสวยเดิมกริบเลยนะพี่นะเปลี่ยนโหมดมาแรงตายกันแล้วนะพี่นะ เปลี่ยนโหมดมาแรงตายกันแล้วนะคะ นี่เม็ดอาร์คนะคะไม่มีรอยขยับเลย สวยเดิมโรงงานนะคะเรียงสวยมาก แท่นกันความร้อนไม่มีคาดนะคะสภาพ99บวกๆเลยค่ะหัวน็อตต่างๆนะคะอย่างอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่รายละเอียดโครงสร้างนะคะ เม็ดองเม็ดอ้างนะคะตัวยงตัวย่างนะคะไม่มีตำรุดเลย สภาพดูดีมาก นี่เม็ดอาร์คเรียงสวยมากนะคะพี่ ซูมกันให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะ เหมือนลูกค้ามาเลรถเองนะ ซูมกันได้เลยเหมือนลูกค้ามาเลรถเองเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะสำหรับตัวอันติดนะคะของเขาเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้ววะ มีความกว้าง มีความลึกกว้างนะคะ สั่งใส่ของได้เยอะแน่นอนนะคะ body เขาคือกว้างอยู่แล้วไม่ต้องเร่งทึ่งนะ แล้วก็มีความไหม้ด้วยนะคะห้องเก็บสัมภาระ นี่ด้านหลัง ได้โหลสเปรย์มาให้นะคะสภาพไม่ยังไม่เคยใช้นะคะเป็นยางก็มีชิลินนะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะทำให้ครบเลยนะคะมีของไม่ให้ครบชุดเลยนะคะ รอยซีลต่างๆนะคะสภาพยังดูดีนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะพี่ ใครสนใจกันนี่นะคะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่ ได้ปี2019เลขไมล์30,000 โลนี่พี่ คันนี้มาเลขไมล์น้อยมากนะบางคันก็มีแสนว่าบางคันก็70,000 80,000แต่คันนี้มาไม่แค่30,000บอกเลยว่านานๆเข้ามาเลยนะสำหรับอันติดนะไม่30,000นะคะ คุ้มมากนะคะอันนี้ เดี๋ยวเรามาเลยฟังคนขับกันมั่งนะคะพี่นะ ฟังขวามือนะฟังคนขับกันมั่งนะ ว่าเป็นยังไงนะคะเราไล่ไปตามลำดับเลยนะคะ เริ่มจากแผงประตูนะสภาพเดิมโรงงานนะคะไม่มีชนแน่นอนนะคะไม่มีชนเฉี่ยวนะ เฉียดนิดเดียวก็ไม่มีนะคะคันนี้สวยงามมาก มีที่ล็อกเด็กกันนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะอย่างอยู่เดิมโรงงานเลย ตัวยงตัวย่างนะคะไม่มีรอยตำหนินะคะ สภาพสวยนะ เจ้าของเดิมแบบใช้งานมาน้อยมากอะรุ่นเนี้ย คันนี้เจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากอะแม่ ดึงเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันได้เลยแล้วนะคะบอกเลยว่าดึงให้เลยทุกบ้านนะคะเดี๋ยวเขาไม่เดี๋ยวเขาน้อยใจนุยนะวะฝั่งนู้ดึงแต่ฝั่งนี้ไม่ดึงนะเดี๋ยวรถน้อยใจนุยแม่ย่านางน้อยใจแล้วนะต้องดึงให้ครบทุกบ้านนะคะพี่นะ ต้องดึงแม้จะดึงยากสักนิดนะเพราะว่ามันเป็นรถไหมเนาะ สภาพคือใช้งานมาน้อยอ่ะดึงยากสักนิดนะ นี่โอเคเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันไหมนะคะพี่บินนะ นี่เม็ดอาร์คเรียงสวยมากนะคะดูได้เลย บอกเลยว่าสวยครบทุกจุดนะหัวใจรักสำคัญเลยนะคะ การจะดูรถมือสองนะคะต้องเป็นแบบนี้นะคะ นี่ หลังโครงหลังคานะสวยงานกริบเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนะแผ่นหลังสวยมากนะคันนี้นะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะแผ่นหลังสวยมากอะเช็ดทู่ซิ่วไม่มีเลยนะ ซิ่วข้างล่างไม่มีเลยนะคะคันนี้นะเปรียบได้เมื่อเสมือนผู้หญิงนะบอกเลยว่าสวยครบจบในคนเดียวนะ เหมือนคันนี้ก็สวยครบจบในคันเดียวนะ body ภายในคือกว้างขวางมากนะคะมีความสะอาดสะอาดนะคะ detail body ของเขานะหนังสบายนะคะพี่นะ น้องเฟิร์นเองก็ใช้อันติดเหมือนกันนะคะออกสีเสรีไทยเหมือนกันเองนะคะคนในยืนยันจริงๆนะว่าใช้ดีจริงนะสำหรับของเสรีไทยเนาะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะนั่งเนาะ จะมีความเป็นสี two-tone นะตัดกับสีเบจนะคะมีความสวยลงตัวมากนะคะน้องเฟิร์นชอบมากเลยคันนี้นะ ข้อตกแต่งมาสีไปเข้ากันทั้งคันเลยอะไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะคะ ตัวเบาะขนโซนหน้านะคะแต่งมาสีเข้ากันมานะคะกว้างขว้างสะอาดสะอาดไม่กริบเลยนะคะ นี่ข้างล่างก็จะมีข้างล่างตรงนี้ให้ด้วยนะช่องลมแอร์เนาะ สวยงามมากค่ะแม่ นี่เพดานนะสวย เวลงามเลยนะตัวจุงตัวจับตรงนี้นะคะก็ทำงานได้ปกตินะพี่นะ ใครอยากได้ก็จัดได้เลยนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์นะ เดี๋ยวมาเลยฟังคนขับกันมั่งนะจ๊ะ ฟังคนขับนะ นี่ มาพร้อมกับแผงประตูสวยมากนะคะเดิมๆโรงงานเลยนะ รายละเอียดต่างๆนะ สวยขนโซนดีนะคะสะอาดสะอาด ปรับกระจกได้ปกตินะคะพี่ มาเลย option ภายใน น้องเฟิร์นขออนุญาตถอดรองเท้านะคะขึ้นมานั่งบนรถนะเพื่อ ความสะดวกในการถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ดูเนาะ นี่มาพร้อมกับในส่วนของ กระจกปรับออโต้นะคะแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะคะมีลำโพงให้นะคะตัวตรงนี้จะเป็นสีดำสีดำ สีโครเมียมนะ คอนโซลสีเดียวกับตัว เบาะเลยนะคะ ค่าคอนสวยงามลงตัวมาร์กอะแม่จ้าคันนี้นะคอนโซลสีดำ ดูเลยรักษาง่ายนะคะตรงนี้จะเป็นในส่วนของสีเบจเนาะ สภาพดูดีอะแอร์ปรับออโต้นะคะ รับสายวางสายได้นะคะนี่เครื่องเสียงก็คือเอยินเพลงเพราะแน่นอนนะคะพวงมาลัยจะได้ multifunction นะคะรับสายได้ เลือกโหมดต่างๆได้นะคะ โลโก้ที่พวงมาลัยนะคะไม่มีรอยสนิมเลยนะคะพี่จ๋าคันนี้นะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะฐานเกียร์สภาพเดิมโรงงานนะคะพี่ฐานเกียร์สภาพเดิมๆโรงงานเลยนะคะ98บวกบวกเลยทีเดียวนะคะในส่วนของคอนโซลตรงนี้นะคะจะมีในส่วนของเก๊ะนะคะใส่ของมาให้ด้วยนะคะพี่นะ นี่ตัวจับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะอาจจะมืดนิดหน่อยเนาะ และในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะมีไฟให้นะคะ สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่และตรงนี้นะคะ สามารถเปิดกระจกได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ มีกระจก ให้แต่งหน้าเนาะดูหน้าตาของตัวเองนะคะ มีความใหม่มากๆนะคะ สามารถถอดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่นะสวยเลย สภาพบอกเลยว่า เดิมจากโรงงานเลยอะแม่นะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะคะ นี่ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ สีก็สวยปีก็ใหม่ราคาก็ถูกนะคะ บอกเลยว่าใหม่กว่านี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็อย่ารอช้ากันเลยนะคะพี่นะ เอาละค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ย้ำสเปคกันให้ฟังอีกครั้งนะคะคันนี้จะเป็นในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัว 1.6G นะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ ได้ในส่วนของปี 2019 นะคะ เลขไมล์แค่ 30,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคาเพียง 389,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่0 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดนะคะ ขับฟรี 90 วันนะคะ ใครที่สนใจคลิปนี้นะคะ มาจากคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลยทันทีอีก 5,000 บาทนะคะ หากใครสนใจแล้วนะคะ อย่าลืมกลิ้งกลิ้งมาหาน้องเฟิร์นทางเบอร์ที่ให้ไว้ที่หน้าคลิปได้เลยนะคะ 0834302688 นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หากผิดพลาดการใดนะคะ น้องเฟิร์นต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ